โอเค สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Myplay Save และอยู่กับผม นุ ตอนนี้เราอยู่ในเกม totallyaccuratebattlesimulator แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปล่าสุดของเกม totallyaccuratebattlesimulator ใน Channel ของเรานะ ก่อนที่เราจะพักโปรเจกต์หรือว่าพักคอนเทนต์ของเกมนี้ไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าใกล้เวลาปลูกผักแล้วก็ไปโรงเรียนกันแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าก็ยังอยู่ในโหมดหมวดหมู่ของการแบบว่าช่วงข้องใจGaming เพราะว่าสิ่งที่มาทำให้เราหายข้องใจก็มาอีกแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า request มาจากรุ่นพี่รุ่นพี่ของผมเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าแกเคยโผล่ในช่องนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โผล่บ่อยเพราะพี่แกก็มีงานมีการทำเนาะ มีแต่เรานี่แหละนั่งรอเปิดเทอมอย่างเดียว โอเค โอเค มาเรามาพูดเกริ่นกันมาก็เกือบนาทีละ เอาเป็นว่าข้องใจGaming วันนี้เราจะไปทำอะไรไปดูกันเลยดีกว่า let's go วันนี้เรากลับมาตรงกับ Units กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ได้ทำ Nobody แล้วก็ John Wick ไป ตอนนี้ เราจะเข้ามาสู่ของโหมดเทพเจ้ากันนะครับผม เทพเจ้าของเกม TABS ไม่ใช่ตัวละครที่เขาให้มา ไม่ใช่ mod ที่โหลดจากภายนอก และไม่ใช่เว็บช็อปที่มีอยู่ในเกมนะครับผม มันคือสิ่งที่เราสร้างเองและเกมไม่ได้ตั้งใจให้เราจะทำ นั่นก็คือการเสริมสร้างภาระของตัวเราเองนั่นเองนะ ภาระคืออะไร ความสามารถนั่นเอง ตรงนี้ครับผม นี่ปกติดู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 มันมีแค่ศูนย์ทับห้าแสดงว่าเราได้แค่ห้าช่อง อย่างนี้ใช่ เนี่ย ความเป็นจริงเกมมันต้องการให้เราแค่นี้นะครับผม แต่ไม่ <laughs> ผมเพิ่งรู้วิธีมาเมื่อไม่นานนี้เอง เนื่องจากพี่เขาแนะนำให้ผมลองทำดูนะครับผม ใช่ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเซตอะไรง่ายๆก่อนละกันนะครับผม อย่างเช่นผมเอาไอ้นี่ละกัน อ่ะฮะ ไปเลย เราจะเลือกสักสามสี่อันก่อนนะครับผม แล้วอันที่ห้าเนี่ย ให้กดเอ่อเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวาหรือคลิกซ้ายกับคลิกขวาพร้อมกันนะ แล้วก็กดตัวใดตัวหนึ่งที่เราอยากจะได้อ่ะสมมติว่าเราไม่เอาแบบอะไรนะ super jump ละ จะเอาเป็น Monkey King jump แทนนะครับผม แล้วก็แค่กดเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวาพร้อมกันนะ เห็นอะไรเปลี่ยนไปปะ มันมีช่องเพิ่มครับผม โอ้โหว้าว แล้ว monkey นี่ก็เพิ่มให้สองตัวเองเลยนะ ใช่ครับผม ซึ่งแน่นอนว่านี่น่าจะเป็นบั๊กของเกม เพราะว่า เพราะว่าอะไรเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาทำให้ดูเลยดีกว่านะ พูดไปเดี๋ยวจะงงกันเนาะ โอเค ดูไอ้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือเราไม่สามารถเลื่อนด้านล่างได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่กี่ skill ก็ได้แต่ตัวบวกเนี่ยมันมีจำกัดนะครับผมมันได้แค่เต็มช่องเราไม่สามารถเลื่อนดูหรือว่าเราจะเอาแบบว่าทีแรกผมก็คิด content แหละว่าผมอยากเอาท่าทั้งหมดที่มีอยู่ในเนี่ยใส่ตัวตัวเดียวดูมันจะเป็นยังไง แต่ทำไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันติดแค่ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเลยแถบเดียวเนี่ยไปถามว่าใส่ได้ไหมไม่ได้เพราะเราจะไม่เห็นตัวบวกอีกแล้วนะครับผมอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมอ่าเอานี้แล้วกันอะไรไม่รู้ ใส่มั่วๆ อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าเอานี้แล้วกันอ่ะ อ่ะฮะ ได้อีกสองนะได้อีกสองเอาอะไรเอาโร่นะ นี่ครับผม จังหวะนี้คือเราสมควรที่จะเลื่อนได้ใช่ไหมแต่เลื่อนไม่ได้เพราะว่าแบบ <laughs> ตัวบวกเราไม่เห็นแล้วเราไม่สามารถกดได้แล้วนะถึงจะเอาเมาส์จมไปยังไงก็ตามนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวละครที่เราสามารถอัด skill นะประมาณยี่สิบสี่ช่องนะครับผมเราสามารถอัดได้แค่ยี่สิบสี่ช่องเพราะฉะนั้นก็คือจัดสรรกันดีๆถ้าสมมุติว่าอยากคิดจะเล่นเกรียนอะไรเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> เอาเป็นว่าเกมเกมเนี้ยมันกำเนิดมาเพื่อความเกรียนเพื่อความฮาเพื่อความแบบบ้าบิ่นและอย่างก็คือเพื่อความนุ่มนิ่มของตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจัดสรร skill แล้วเรามาลองดูกันดีกว่าว่าผมจะจัดอะไรออกมานั่นเอง let's go โอ้โห อันนี้มันเอียงกันครับเนี่ย เกินไปเปล่า <laughs> มามามาเรียกอาวุธกันครับผม เคียว ยังยังยังเคียวยังไม่ใช่ เคียวยังไม่โดนมันต้องคาตานะสิทอเลยไหม ยัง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 ไม่ใช่คอนทอเจน อืมโอ้โหแซ่ อันนี้ก็ดูเถื่อนไป อะไรที่มันดูพิ้วๆคาตานงคาตานะ โอ้โห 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 โอ้ย ทำไมทุกอย่างมาดูสโลว์อย่างนี้เล่า ทำไมอย่างนั้นเล่า ตับตับวี วี จีจัดวี ยังไงดีล่ะพี่น้องโอ้ยขยับบ่ได้บอกเลย โอ้ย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  โอ้โห กระโดดยิงโอ้โหโหดไปไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยแต่มันสโลว์จริงนะแปลกใจเหมือนกัน เรียบร้อยฮะโอ้โห โหดแต่ได้มาเอ้าไปไหน โอ้โห อือหือ อุ้ย โอ้โห โอ้โหเร็วแรงมาก โอ้ย กล้องตามไม่ทัน เอา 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 what the โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมกับการหายข้องใจGaming กับเกม totallyaccuratebattlesimulator เป็นยังไงกันบ้างนะผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ติดใจอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay สำหรับวันนี้ผมนุขอตัวลาไปก่อน เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้า See you goodbye.